ลงกับมือไว้นะ เจ้าของหนองลง
เอาละบ่าว เปิด เปิด
สวัสดี สบายดีทุกคนทุกท่าน
มานั่ง
สิวเม็ดแรก แนวนี้แหละ
ใกล้จะตี้เจ้า
คนโสดมันก็จั่งซี้แหละ สิวก็สิขึ้นหน้าขึ้นตา
แม่นแหละสิวบ่าว
เอ้า เห็นแวบๆ ไผสู เห็นแต่ตา
พี่น้อง
ลมยังหอบสูมา พายุอีหยัง หื
มีข่าวดีมาบอก
เออ มีข่าวดีมาบอก
บ่าวต่ายดีใจมาตั้งแต่ตี 5 มาตั้งแต่ตี 5 ลืมพาสปอร์ตกลับคืน
จะแม่นสากนะสูเนาะ
มาฮอดบ้านหยังก็บ้านคำสีดาบ่
แม่น
บ้านคำสีดาเนี่ย แล้วสิออกมาบ้านนั้นดงพะยูง ลืมพาสปอร์ตกลับคืน
สิออก
โอ้ย แดดสิส่องแล้ว มันได้เป็นตาได้นี่
แดดส่อง
เสียดายเด้
เออ วิทย์ เออ วิทย์มันก็ส่องให้วิทย์ไปหมด
แดดสิส่องแล้วพี่น้อง
นั่งลงก็ได้เด้อ
เปลี่ยนมุมก่อนพี่น้อง เจ็บดากเด้ โอ๊ย โทษที ขับรถแล้วมันอันนั้นเด้ ขับรถแล้วมันอัน โตนคุม จักสิว่าได้ บุบบั่มบุบบั่ม
บัง บังกัน
ไอ้โมกวาดเรียบร้อย จังแปนนี่นะ ผมทรง
กวาดอะไร
ไอ้โมนหูดีเนาะ หูบ่อนเฮาสิอยู่ มื้อนี้บ่าวต่ายอันมีข่าวดีสิมาบอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เฮาก็นั่งเฮิงเติบ เฮาก็ลืม
อันจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละ ออกพรรษงพรรษานี่แหละ โอ้ย พี่น้องสิมีข่าวดี มาแต่เช้าแต่เช้าแล้วบ่าวสิเข้าไปหาเด้อ ห่วย สิมาตอนนี้เด้อ ว่าจั่งนั้นกูไปเด้อ คือมื้อวานนี่แหละว่าสิไปหั่นไปนี่ เพื่อสิซักผ้าแล้ว ว่าสิแล่นลงไปโมบุญก่อน จั่งสิไปปากซอง เอาไปเอามาไปปากซองก่อน แล่นมาจะโมไปโมบุญ มาเพราะว่านั่งเต็มอยู่หน้าเฮือน
ผู้ชาย
ทั้งผู้ชาย ทั้งกะทงกะเทย สะนงสะนี มีเบิด มีครบ อยู่หน้าเฮือน เตรียมสิไปโมบุญ ก็พากันแห่กันไปบาดนี้ เบิดแล้วเอามาเสิร์ฟ เบิดแล้วเอามาเสิร์ฟ เจ้าภาพจั่งสิยอมพู้นแหละ
ไปบ่ที
<laughs> เจโบพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นางสิจัดแบ้
ผ่านจัดแม่ล่มแม่ไปเลยวะ
<laughs> เออนางสิจัดแบ้
แม่ขาด
เข้าใจอีหลีเนาะหากะสิผ่านสิจัดแบ้
เริ่มกลับ จบแม่
เขาย้อนสิแบบว่าได้เงินจาก YouTube มันสิบ่จัดสร้างผมบ่ให้กิน <coughs>
กูต้องมาถ่ายได้ไหนบอก
น้องโมก็ผ่านไปแล้วเมื่อวานนี่ก็กรอกไปแล้ว เออ แต่ว่าโฆษณายังบ่ทันเข้าดอกยังขั้นตอนที่สาม น้องต่ายเอามาเบิ่งดูน้องต่าย ปลดล็อก
อัน
บ่มีดอกเลย
อาจีวะต้องรันกัน
อาชีพนะ
เออ
เอ้า
อาจีได้มันเปลี่ยนกองหนาได้ถ้าว่าเปลี่ยนมันบ่ได้เรื่องเฮากะ
ลูกข่อย
ไม่ได้วะ
เปลี่ยนมันก็ขนาดเลย
มีคนติดตามแล้วก็ได้แล้วน้องต่าย
3,000
เอ้า Gmail ยังมาเข้ามาวะ ลืมเบิ่ง
มันมีอยู่กัน
ป๊าดตัวจน7,000น่ะ
ในอันนั้นมันในอันนั้นบอกว่า5,000 5,000 5,560
เมื่อก่อนนั้นยัง 3,300อยู่พอมันโผล่ขึ้นมา5,000ปลายเลย
เฮิงปานใด
มันบ่ฮอด
อ้าว
เกินสี่เลย
ที่จริงมัน ตั้งแต่พู้นแล้วมันผ่าน ชั่วโมงรับชมแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว แต่เราบ่เบิ่งเองเขามัวแต่เสยอยู่
อืม ของมันตอนก่อนนั้น2,000ปลายพอโผล่ขึ้นมา3,000ปลาย3,000ปลายบาดนี้มา5,000ปลายเลย
รวดขึ้นมาบาทเดียวเลย
ดีใจบ่
ดีใจบ่
โดย
ตื่นเต้น
5,500
จักดีใจบ่ดีใจมาแต่ตี 5เลย
3,900เฮ็ดมาจักมื้อแล้วนี่ นับเยอะ
วันที่เท่าไหร่
<laughs> มื้อบุญห่อข้าว
จักมื้อนั่น
บุญห่อข้าวนี่ก็
เจ็ดแปดมื้อ
ติดป่า
วันที่เท่าใดวะ
หึ
บุญของเขานะ
อืม
วันจันทร์นี่ของเขา
บุญห่อข้าวคือว่าเขาเริ่มตั้ง
เมื่อนี้ วันอังคารได้สิทธิ์หนึ่งพอดี
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
หนึ่งก็มื้อหนึ่ง
หกมื้อหกมื้อนี้
อืม รวดเร็วทันใจเนาะ
มื้อบุญออกเขานี่ตั้งเลยเนาะ
แม่น
อืม
เริ่มตั้งมื้อทำอิฐเลย
แม่นแม่นแม่นอืม
อืม วันจันทร์บ่บุญของเขา หรือวันอังคารน่ะ
วันยังโมง
เมื่อเขานะ
จัน
เมื่อเขานะวันจันทร์
แม่นบ่
จันทร์
วันจันทร์โดนขา
เมื่อแม่นเมื่อเขานะ
เฮ้ยยังบ่
บ่แม่นวันพุธติ
วันอังคาร เมื่อเขาลงดิลงยายน่ะของเขาตกวันจันทร์
บ่แม่นวันพุธบ่
แม่นๆๆแม่นๆๆ
อ่ะก็หกมื้อเจ็ดมื้อนี่บอก
7 มื้ออาทิตย์หนึ่ง
ป๊าดแต่7มื้อผ่าน
ที่เหมือนวันอังคาร
สัมผัสรวดเร็วแท้
เจ็ดมื้อนี่เลย
คนดังเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง
7 มื้อนี้
เอ้า
อือหัว
ลูกข้อยแฮ่งกะดังเปิดดังแฮ่งกะดังอันนี้นะ แฮ่งกะดัง โพด โชว์พลัง แหน่มาแล้วพี่น้อง ตายยากลายนี้
<laughs>
เกาเหลาคือบ่มาเนาะ อ้าวเอาไปกันเอาไปใส่ดีวะ
เอาหมอ
ฮะ อ้าว
แม่เขาคือบ่พาไปบัด
โอ้ยปามันเคยอุ้มไปหาหมอจักเทื่อ
เออ
นั่นเราหู
อยากจามเด้
อืม
<coughs> โอ๊ย
โอ้
ในใส่
พาสปอร์ต
สื่อ คือบ่าวโมได้สิเอาบ่าวโมสิตั้งเป็นสื่อบ่าวโมนะ
เอ้า จ่อยไปไส
เดี๋ยวเรียกมันมา กรอกสื่อใส่ชื่อที่อยู่ก่อนพี่น้องเพื่อสิได้รอรับเงินจาก YouTube เนาะเมื่อวานนี้ก็ดีใจกับอีจอย บ่าวต่ายนี่ปานแขก เบิ่งรูปในพาสปอร์ตแห่งปานแขกพี่น้องเอ้ย
เรานั้น
แต่คือคนแขกนี่บ่ เชื้อชาติแขกบ่
หมอ
เป็นแต่เราผู้เดียวนี่แหละ
อ้าวมีแต่สื่อบ่
นามสกุลบ่มี
อ๋อ
มันได้อยู่แล้วบ่
จากบ่รู้
นามสกุลก็ใส่
แท็กบ่นะ
นะมีนามสกุลอยู่ซะใส่ไปเลยก็ได้
ไม่ใช่
ใส่อยู่
ใส่รถ
อืมเวลาไปเปิดบัญชีเนี่ยก็เขียน ทั้งชื่อทั้งนามสกุลไปเลยเด้
เดี๋ยว เอาบทก่อน
รวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ รวดเร็วลีลอ มีไผสิตั้งช่องอีกบ่เนาะฮึ
สงสัยก็สิมีมาเรื่อยๆหั้นแหละ
มีไผสิตั้งช่องอีกบ่เนาะ สูดารากูมาแล้วเด้อบัดนี้แม่นบ่วะ แบบ แม่นอีหลีแม่นบ่วะ
แม่นแล้ว
แม่น
พวกมาก็ได้น้อย
เออไปไสเนาะ อีเผือก
เนาะ
โอ๊ย
ทางหัวหาจะน้อยใส่
เพิ่นกายไป
บ่
<coughs> น่ะเห็นบอกว่ามามีอ้าว นามสกุลบ่เห็น เห็นรูปภายหน้าเพอเวอร์เมื่อกี้เนาะ
เด้บ่แม่นบ่
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ๊ยอีเผือก
อันนี้นามสกุลบ่นี่
เดี๋ยวมาครับ
เอาไปเก็บครับ เอาไปเก็บโลด
หมอนี่มาแล้วโหดเด้อหมอนี่
ก็ดีใจหั้นแหละพี่น้องนำลูกนำหลานเบิดซุผู้ซุคนเอ้ย
เขียนเอาเลย
พี่น้องอีเผือกมันแบ
บ่แล้วเลยข้าว
บอีหลีเด้ออีเผือกมื้อนี้นะ
มีแล้วเปล่า
อี ชื่อว่าแนวใดเกาะ
สุริวงศ์ แม่นบ่
สุริวงศ์
จักแหล้ว
<laughs>
<laughs>
สุริวงศ์ จากเนาะสุริวงศ์ ชื่อแท้ชื่อจริงบ่ง่าย นามสกุลจะบ่
นามสกุลแท้
อ้าว
ร้อย
ก็เพื่อสิแล้ว บ้านอิหยังนี่นะ
ดงขมึง
บ่แม่นบ้านนามุงหั้นใดไกลได้
อืมกรอกเป็นภาษาอังกฤษน่ะจนแบบ ปกติน่ะสิเบิ่งในอันนั้นยังบ่น่ะ ของอันบ้านนาโมงนี่นะ <coughs> ขอเฉพาะแต่บ้านนาโมงนะ บ้านนาโมง เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต
ก็
เขียนบ่ถูกก็บ่สำคัญดอกอันนี้นะ
ก็คือมาผู้เดียวไง
เพราะว่าบ่เคยอัน
มวยมาอันนั้นไปใส่ไม้ไปใส่
แน่ในสรหัสอัน
มาคนเดียวจังง่าย
โอ๊ย อีเผือกนี่นะเนาะ
มาคนเดียวภายใน
อย่าฟ้าวเด้อยังบ่ทันแล้วได้
กันแล้ว
ในใส่รหัสไปรษณีย์นะ
รหัสไปรษณีย์
ไปรษณีย์หั้นมันบ่ค่อยมาดอกพี่น้องเอ้ย ไปรษณีย์น่ะก็ได้บ่ค่อยมา ใช่บ่
ของอันแม่นางเก๊กน่ะเพิ่งบ่ได้ส่งกินน่ะล่ะบ่
จักจื่อเอาเองโลดอย่ามาถามกู
เพิ่นโทรมาถามเมื่อกี้ให้ละบ่าว
โอ้
ถามละบ่าว
อย่ามาถามกู อันนี้อันหล่อนี่ จำพร
บ่จำเนาะ
130
สักอย่าง
60
ว่าวัคซีนนะ
เออเราเป็นนะครับ
บ่ซักแล้วบ่ก๊อบ
มันก็น้องไอ้ซักวัคซีน
บ่ซักบ่ได้เข้าธนาคารนะ
เอ๊ะธนาคารนะตัวบริษัทธนาคาร
เอามา บ่ได้แล้วง่ายดอก
คนได้เงิน
พี่น้องป้องปาย
บัญชีไทยเด้ บัญชีไทยก็ได้
ใช่ก็ได้
วันที่4เดือน10นี่ไปซักเข็มที่2ได้
เจ้าอะไร
มึงน่ะแอสตราเซเนกาคือกันบ่
เฮาซักอันหยังก็ซินโนฟาร์ม
ซิโน
ซิโน
ซิ
ฟาร์ม
ฟาร์ม
โนฟาร์ม
ตั้ง
ไปเขียนให้มันถูกเด้อบัดแล้วนะ บัดไปเปิดบัญชีน่ะเขียนให้มันตรง
เขียนนามสกุลกับอันนี้
เอาบัตรประจำตัวเราแล้ว เขียนในใช้เบอร์โทรน่ะนะ
เบอร์โทรตาย
020 919
ในเครื่องนี่ได้
อ๋อ
เครื่องนะบ่
เอาเบอร์โทรเครื่องนั้นก็ได้
ในไซเอาเครื่องนั้นก็ได้
ต้อง เครื่องนั้นก็ได้
020 919
9
56
1 9 5 6
412
เบิดบ่
แม่น
รหัสเข้าไปแล้ว
รหัสเข้าไปแล้วนี่ โทรศัพท์นี่จะได้เบอร์จะได้
อ๋อจะแม่นมันหลายเครื่องเด้พี่น้องเอ้ย โพดโพ ตั้งร้านขายเลยแหละ
เออ
โอ้
ซักเป็นหลายเครื่องพี่น้องเอ้ย
ไวๆเดี๋ยวมันสิเบิดกำหนดเวลานี่
ใช้ข้อความ
ไผ อีกันบ่
แม่นกัน
เออระบาดนี่
ว้ายลูกสาว
8845
ยาวกว่ายาวไว้ทางห้องเลยได้นี่นะ
หึ
สี่คนอยู่พุ่นนั่นแหละ
ลูกสาวน้องการ
เพราะว่าอ้วนนะ
นี่ก็
845 653
เกิดสิแล้วสิทั่วพี่น้องเอ้ย ฉันจะเป็นวิน มีข่าวดีพี่น้องก่อนจากไป ก่อนจากไปก็สิมาบอกข่าวดี น้องนัดกับบ่าวต่ายกะนี่แหละพี่น้อง ในวัยนี่แหละ
ยังโดนอยู่ดอกคิดว่าก็ได้
ในวัยนี่พี่น้อง
พี่น้องก็ต้องรอลุ้นต่อไป
กูรู้สึกว่าน้องก๊อฟน่ะอยากนอนเลยเด้นี่นะ
<laughs>
<laughs> จากลากันเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องนี่ส่ำนี้แหละส่องบ่าวต่ายก็ผ่านแล้ว ต่อไปกะ มึงก็เสกเองบัดนี้นะ มันโอ๊ย มันอลีอลีดอกอีหลีอีหลอเลยอีเผือกนี่ โอ้ย <laughs> ขึ้นบันไดบ่ได้ นี่ ผ่านในอาทิตย์นี่แหละ
อืม
แตงโมน่ะประมาณมื้ออื่นบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อ
รอเบิ่ง คันมันสำเร็จสมบูรณ์จะถล่ม
โดย
ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามครับผม
ก็จะมาถล่ม ตามขั้นตอนแล้วก็ที่นี่ใช้งานอยู่